ติดเทรนด์วันนี้นะคะ กลับมาอยู่ในบ้านของเรา นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็คือไม่ได้เลยนะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยพีก็เลยแบบเออเราจะอยู่บ้านเราก็หิวถูกไหมคะ งั้นพีก็เลยสั่งเค้กเจ้านี้มาเลยอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ เค้กเจ้านี้ก็คือชื่อร้านว่านี่เลยอยากกินนะทุกคน ซึ่งเป็นเค้กมะพร้าวและที่เก๋ก็คือเขามีการ์ดด้วยนะคะว่าวิธีการกินเป็นยังไงเนาะที่พีต้องพามากินเค้กร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าเชฟนะเรียนจบจาก Le Cordon Bleu ซิดนีย์นะทุกคน import มาเลยนะคะ และที่สำคัญนะยังมีประสบการณ์นะคะ จากโรงแรม 5 ดาวด้วยนะทุกคน คือดูได้เลยว่ามันอลังการมากๆเลยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปกินกันเลย
สำหรับเมนู Islander cake นะคะ เขาใช้น้ำมะพร้าวหอมสดเจาะจากลูก ไส้มะพร้าวอ่อนหอมนุ่มละมุนลิ้นอร่อยแบบกลมกล่อม มูสน้ำมะพร้าวหอมชื่นใจแบบสุดๆ ท็อปด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนแน่นๆ ตกแต่งด้วยแผ่นทอง
นี่เลยนะคะ พอตัดออกมามันก็จะเห็นเป็น layer แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งชิฟฟ่อนเค้กนะ coconut custard นะคะ แล้วก็มูสมะพร้าวนะทุกคน ดูน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ เขาแนะนำให้กินทุก layer พร้อมกันในคำเดียว ก็คือคำใหญ่มากทุกคน อ่ะ ไป นี่ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ไป ทุกคนคือตอนแรกอะเห็นครีมเยอะขนาดเนี้ยก็ตอนแรกก็กลัวว่าเอ้ยจะหวานหรือเปล่านะทุกคน พอกินเข้าไปแล้วนะ ไม่หวานเลยทุกคน และที่สำคัญนะคะ เนื้อชิฟฟ่อนน่ะนุ่มมากเลยค่ะ แล้วตัวคัสตาร์ดกับตัวมูสนะมันส่งเสริมกันดีมากทำให้รู้สึกละมุนมากๆเลยนะคะเฮ้ยทุกคนอร่อยจริง ขอเบิ้ลเลย นี่ อร่อยเลยค่ะทุกคน โอเค นี่ เมื่อกี้ลองชิมตัวชิฟฟ่อนแยกนะ ชิฟฟ่อนจริงๆแยกก็อร่อยมากๆเลยนะคะ พอกินรวมกันก็คือเป็นอีกแบบอีกมิติหนึ่งจริงๆนะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยพูดได้เลยว่าเค้กเนี้ยมันแบบมีหลาย texture มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ชอบมากๆเลยค่ะ
ตัวเค้กเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มฟูละลายในปากสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าขนมสูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อย และเราเน้นความหวานจากธรรมชาติจากน้ำมะพร้าว ไม่ใช้ความหวานจากน้ำตาลเลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดกันเสียสารเสริม ไม่มีสารตกแต่งกลิ่นสีและรสชาติ ไม่มีส่วนผสมของเนย ไม่มีไขมันทรานส์100%วัตถุดิบสุดพรีเมียม ผลิตสดใหม่ตามออเดอร์นะคะ ฉะนั้นใครที่ตั้งใจจะสั่งเค้กร้านนี้เนาะบอกได้เลยว่าคิดถูกสุดๆไปเลยค่ะ เป็นการสั่งเมนูที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ทุกคนก็คือหมดจานแล้วนะคะ แต่ว่าแน่นอนเลยว่ากล่องนี้หมดแน่นอนนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากทานแบบพีนะคะ สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ ก็คือชื่ออยากกินนั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ 1 ไซส์ 1 กล่องนี้นะคะ ราคา 300 บาทนะ ถ้าใครสนใจอยากที่จะทำเป็นเค้กวันเกิดนะคะ ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้ในเพจเลยนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ TID TREND นะก็มาแนะนำร้านเค้กดีๆนะคะ อีกหนึ่งร้านให้ทุกคนได้รู้จักกันเนาะส่วนคลิปหน้านะพี่จะมาแนะนำร้านไหนนะคะ หรือพาไปกินอะไร หรือทุกคนอยากให้พาไปกินอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับพีได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย